ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามสวยๆนะคะ ต้นสูงเมตรกว่านะคะ ต้นอายุหนึ่งปีหกเดือนนะคะทุกคน ต้นสวยสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูลำต้นนะคะ อวบใหญ่สมบูรณ์มากค่ะ เลี้ยงในถุงดำถุงชำแบบนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่สวยมากค่ะ ดูนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักมานะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นอวบต้นใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะคะ ดูค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่สวนสุวรรณรัตน์นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามนะคะ อายุหนึ่งปีหกเดือนค่ะ ต้นสวยสมบูรณ์ทุกต้นเลยนะคะ ดูนะคะ ลำต้นอวบใหญ่สมบูรณ์มากค่ะ ดูค่ะ สูงเมตรกว่านะคะ เมตรบวกนะคะ เมตรบวก เมตรขึ้นไปนะคะ เมตรครึ่งก็มีนะคะ ดูนะคะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ